เพื่อนกลับมากันได้นะ
มัน ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยถึงแม้ว่าผลสกอร์มันออกมา 3-0 แต่ว่า คือตอนที่นำอยู่1แค่ 1-0 เนี่ยพวกเรากดดันกันมาก
อืม
คือมันก็ต้องระวังหลัง คือมันต้องบุกเราก็ต้องระวังหลังว่ามันเหมือนห่วงหน้าพะวงหลังมากๆ
อืม
แต่ทุกคนก็ช่วยกันเล่นช่วยกันทำหน้าที่ในเกมรับแล้วก็เกมรุก จนทำให้เราได้ประตูที่2แล้วก็ประตูที่3ตามมาก็ ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนจริงๆครับผมวันนี้
ครับเห็นระหว่างเกมมีโวยวายกองหลังเยอะมากฮะ เรื่องอะไรฮะ
ก็
มาธิ
สมาธิด้วยแล้วกระตุ้นครับกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมมากกว่าเพราะว่า ในเกมมันค่อนข้างจะกดดันแล้ว
เออ
เราต้องพยายามให้เพื่อนทุกคนมีสมาธิแล้วก็
ครับ
คือพยายามที่จะอยู่ในเกมกันตลอดครับผม
แต่ถ้าไม่มองในแง่ของได้ three point วันนี้คือวันที่กวินก็ฟอร์มมาตรฐานเลยอ่ะ
ก็ดีใจที่มีส่วนร่วมกับทีมแล้วก็ช่วยทีมเก็บชัยชนะได้ช่วยให้ทีมไม่เสียประตูผมก็ดีใจครับผม
เออ ครับ เออ ครับผมทีนี้เหลืออีกแค่2นัด คือ TOT กับชัยนาททำได้นะ
ก็คือ ผม
จะมาฉลองแชมป์ในบ้าน
ยัง ครับคือยังไงก็ยังต้องมองทุกเกมอยู่แต่ว่าพยายามจะเน้นเป็นเกมต่อเกมไปถ้าสมมติว่าเราเก็บเป็นเกมต่อเกมไปได้เนี่ย
อืม ครับ
อีกไม่นานเราก็จะได้ฉลองแชมป์ด้วยกันครับผมแต่ว่าคือเรายังไม่มองข้ามไปถึงจุดนั้นเราต้อง
ครับ
มองในเกมวันพุธนี้ก่อนที่เราจะเจอทีโอทีครับผมก็
ครับ
ยังไงก็ช่วยกัน
ตามไปเชียร์
ใส่เสื้อแดงตามไปเชียร์ครับสนามอยู่ใกล้ๆเองตรงแจ้งวัฒนะครับผมก็พวกเรายังต้องการกำลังใจอีกมากมายครับผม
ครับ
คือทุกคนช่วยเติมเต็มในจุดนี้ได้ก็อยากจะ ขอร้อง เชิญชวนให้ช่วยกันใส่เสื้อแดงแล้วก็ช่วยกันเชียร์พวกเรา SCG เมืองทองครับผม ผมคิดว่าเราจะได้ฉลองแชมป์ด้วยกันในอีกไม่นานครับผมขอบคุณครับ
ครับ How do you feel 3 point and two score today?
Yes, very happy again for two more score. It's very important for championship.
Paulo, you score 10, 11, 11.
Yes, 11, 11 now.
Oh, very, very more.
Yeah, it's very good because many working every day for game score. It's very good for win. It's very good more for 3 points for championship.
Yes, speak for fan.
Thank you again for all together fans. Because of many support
อืม
every time, every game is support is very good for Muangthong.
วันนี้ลงมาเป็นตัวสำรอง แต่ก็ทำตามเป้าหมายที่ได้รับมอบหมายคือไปถึงสุดเส้นหลัง แล้วก็support กองหน้านะฮะรู้สึกเหมือนเจ้าตัวจะพอใจฟอร์มตัวเองด้วย
ฮะ ครับก็พอใจครับ เพราะว่าแบบมันเป็นเกมที่แบบ
อืม
มันครึ่งหลังมันเปิดใส่กันหมดแล้วพี่ก็
อืม
คือแบบถ้าเรา เล่นเกมรับไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็มีสิทธิ์โดน แบบว่า ก็แบบ ยังไงเราก็โต้กลับเข้าด้วยวันเนี้ยก็ได้มาอีก 2ประตูก็ทำให้แบบมีกำลังใจขึ้นมามากครับ
อืม ครับก็ทำให้นักเตะในทีมยิ้มเริ่มมียิ้มมุมปากนิดๆจากที่ก่อนหน้านี้เราสัปดาห์ดูขรึมกันหมดทุกคนนะ
ก็เครียดครับพี่ก็ บอลถ้วยก็ตกรอบอะไรเงี้ยก็ในทีมบรรยากาศซ้อมมันก็แบบ
ครับ อืม
ค่อนข้างที่จะเครียดนิดนึงครับก็
อืม
วันนี้ก็แบบทำให้แบบมีความสุขขึ้นมาในระดับหนึ่งได้ก็ทำให้บรรยากาศทีมในการซ้อมในการ ดำรงชีวิตในแต่ละวันก็ดีขึ้นนะครับ
ครับเหลืออีกแค่2เกมนะฮะตั้งใจนะครับ
ครับ
เราอยากจะฉลองแชมป์ให้กับกองเชียร์ในบ้านคนชัยนาทนะ
ครับก็ แน่นอนพี่สองเกมนี้ก็ต้องเก็บ6แต้มให้ได้ภายใน เนี่ยครับต้อง
อืม
ภายใน2เกมนี้เลยเพราะว่า จะได้แบบได้แชมป์ให้เร็วที่สุดก็ พวกเราจะได้แบบ ฉลองแชมป์ก่อนที่จะหมดแมตช์การแข่งขันนะครับ ครับ
วันนี้ก็จะเห็นนะฮะว่าบรรยากาศในทีมดีขึ้น ก็ขอบคุณพวกพี่ๆที่มีประสบการณ์นะฮะช่วยให้บรรยากาศในทีมดีขึ้นแล้วเราก็คว้า3คะแนนในทีมมาได้นะหลังจากที่ตกรอบมาจากบอลถ้วยนะ
มันเป็นสิ่งสำคัญมากครับสำหรับวันนี้แล้วก็มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับเราซึ่ง
อืม อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยเราบรรยากาศเราในทีมแย่มากๆซึ่ง
อืม
ไม่ใช่เฉพาะนักฟุตบอลที่แย่แฟนบอลก็แย่แต่
อืม อืม
วันนี้เราได้ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เราก็ทำได้ดี
อืม
แล้วก็ทำให้แฟนบอลเนี่ยมีความสุขอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นักฟุตบอลเนี่ย
อืม
ได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนึงก็ผมเชื่อว่า เราอดีตก็เป็นเรื่องของอดีต
ครับ
อนาคตก็คืออนาคตปัจจุบันเราต้องทำให้ดีที่สุด ผมเชื่อว่าแฟนบอลน่าจะมีความสุขในวันนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์กันแน่นสนามแล้วก็ขอบคุณอุลตร้าเมืองทองคุณนักบอลทุกคน
อา อืม ครับเราจะเห็นถึงประโยชน์ของการ rotation แล้วก็พักแต่สกอร์จนกว่าจะสมบูรณ์ที่สุดจริงๆแล้วลงมาวันนี้จะเห็นเลยว่าโก้ก็จะกลับมาเป็นโก้คนเดิมใกล้แล้วนะจากที่เจ็บไปนะ
ก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีครับสำหรับตัวผมเองผมก็อยากเล่นในทุกๆเกมอยู่แล้วแต่ว่าสภาพร่างกายเนี่ยมันก็ไม่เอื้ออำนวยแล้วก็การบาดเจ็บเนี่ยมันก็เป็นเรื้อรังมาเรื่อยๆอยู่แล้วผมเชื่อว่า
อืม อา อืม อืม
เท่าที่ได้พักเนี่ยมันก็ทำให้ตัวเองมีความ มุ่งมั่นที่อยากจะเล่นแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมด้วยที่ผมจะรักษาการบาดเจ็บแล้วก็หายกับการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมได้ทันเวลาพอดีในวันนี้ก็ขอบคุณโค้ชที่ให้โอกาสแล้วก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมที่เก็บ 3แต้มในบ้านแล้วก็ผมเชื่อว่า
อืม ครับ อา อา ครับ อะฮะ
เราเหลืออีกไม่กี่แมตช์
อืม
ผมเชื่อว่าเรามองทีละแมตช์ถ้าเราเก็บได้อีก2-6
อืม
แต้มเนี่ยโอกาสแชมป์เราสูงมากผมเชื่อว่าเรามองแมตช์ต่อแมตช์ดีกว่าเราอย่าเพิ่งหวังว่าเราจะชนะทุกเกมผมเชื่อว่าถ้าเราได้แชมป์ทุกคน
ครับ ครับ อา
happy แล้ว
อะฮะลูกทำประตูได้ดูเขินๆนะครับ
ก็จะดีใจก็ไม่ได้จะเสียใจก็จะยังไงดีก็ไม่รู้ก็ยืนเฉยๆแล้วกันครับก็แล้วแต่ว่าถ้าเพื่อนมาดีใจด้วยก็โอเคก็ถือว่าเรายิง
ชูมือสอง
<laughs> ก็โอเคครับจะวิ่งดีใจมันก็ไม่ได้ก็ถือว่าโชคดีด้วย
ครับ อา
ตรงนั้นกองหลังเขาโหม่งเข้าประตูตัวเองผมก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี
อา ครับ
สำหรับตัวผมเองแล้วก็ทีม
อืม
สำหรับ 3แต้มวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนมีความสุขแล้วก็ผมเชื่อว่านักฟุตบอลทุกคนเนี่ยกลับมา
ครับ
happy อีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าบรรยากาศในทีมเนี่ยจะดีขึ้นกว่าเดิมมากขึ้น
ครับรู้สึกว่ากองเชียร์อยากจะเห็นเกมสุดท้ายในบ้านคือชัยนาทเป็นวันที่เราฉลองแชมป์ด้วยเพราะฉะนั้น TOT เราต้อง3คะแนนแล้วก็ชัยนาท3คะแนนเนาะ
แน่นอนครับเราอย่าเพิ่งมองชัยนาทเลยดีกว่าเรามีประสบการณ์ในการไปเยือน
เออ TOT ก่อน
TOT เนี่ยซึ่งเรามีประสบการณ์ในแมตช์ที่ไปเยือนเข้ามา
อืม อืม
ในรอบโตโยต้าครับเราก็รู้แล้วว่าเขาเล่นยังไงผมเชื่อว่าถ้าเราเก็บ3แต้มวันพุธเนี่ย
อา
โอกาสที่เราจะมาเล่นในบ้านแล้วเราเก็บ3แต้มมาชัยนาทมันมีโอกาสสูงมาก
อืม อืม
สิ่งที่สำคัญเราต้องไปเล่นกับ TOT ให้เกิน100ไม่งั้นก็200ไปเลยเพื่อเก็บ3 แต้มให้ได้ในวันนั้น
อืม โอเค อย่างน้อยเราก็ยังกลับมาได้ในเกมนี้แล้วก็รักษาโอกาสในการคว้าแชมป์ไว้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับพี่เป้
ก็นับถอยหลังนะครับ
ครับ
อีก2นัด
อา
นะครับเราต้องการ5แต้มแต่ การชนะ2นัดจะช่วยเรามีโอกาสได้ฉลองแชมป์ในบ้านนั่นเป็นความมุ่งมั่นของนักเตะมากบอกว่าเราคุยตั้งแต่ก่อนเกมอาจจะเป็นเพราะว่าเราพูดใส่ หัวนักเตะไปเยอะก็ได้ว่าวันนี้เราต้องเล่นให้ดีที่สุดเล่นให้ ชนะให้สวยงามที่สุดเพื่อลบความผิดหวังที่เราเกิดจาก2ถ้วยนะครับนั่นก็ทำให้นักเตะวันนี้เกรงเกมเราไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าฉวยโอกาสได้ดีนะครับฉวยโอกาสได้ดีนะครับก็ กับสกอร์ที่ออกมาต่ำนี่ ก็เป็นความพึงพอใจในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ถือว่าเรา
อืม
แสดงให้เห็นว่าเราจะสู้เพื่อแฟนบอลทุกคนนะครับที่คอยหนุนหลังทีมอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะครับนักเตะทุกคนก็จะมุ่งมั่นเขากำลังคุยกันเรื่องอีก2เกมกันแล้วครับ
ครับ
ก็หวังว่า2เกมนี้จะทำให้มีความสุขที่สุดวันที่เราเล่นนัดสุดท้ายในบ้านและเราเป็นแชมป์
อะฮะ
นะครับ
ก็วันนั้นก็จะมีกิจกรรมพิเศษอะไรต่างๆอีกมากมายที่สำคัญคือจะเป็นการชดเชยอีก2ถ้วยในวันนั้นด้วยใช่ไหมครับพี่
ผมว่าตอนนี้ เรื่องฉลองเนี่ยยังเป็นเรื่องของเราต้องการเกม
อืม
TOT
อา
นะครับเกม TOT ก็หวังว่าแฟนบอลจะไปให้กำลังใจเรา
ครับ
เราจะไปล้างแค้น TOT ด้วยนะครับเพราะว่าการตกรอบ จากเกม2เกมของ TOT นั่นยังค้างคาใจอยู่ นะครับผมว่าก็เป็นหน้าที่ของสตาฟโค้ชแล้วก็ตัวนักเตะที่ต้องทำงานหนักเพื่อกลับเล่นกับ TOT กลางสัปดาห์นี้ได้เพื่อได้3แต้มตรงในกระเป๋าแล้วเราก็จะได้มีโอกาส คิดเผื่อสำหรับเกมวันสุดท้ายในบ้านนะครับแต่ตอนนี้อย่างที่บอกว่าเหลือแต่ความมุ่งมั่นครับเรื่องแพลนจะฉลองคงไม่ใช่เพราะว่านักเตะและทีมก็ผิดหวังกับ2ถ้วยนะครับเราเหลืออย่างเดียวเราจะ
อืม ครับ
ชดเชยความสุขกันแล้วก็ให้ได้ถึงตรงนั้นแล้วเราค่อยมากลับมา เฮฮากันอีกครั้ง ครับของปี